สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหุ้นนะคะนิเคอินะคะ เช้ากับบ่ายนะคะ ก็ เหมารอบเดียวเลยนะคะ เช้าบ่ายเลยนะคะ ลงให้รอบเดียวนะคะ ถ้าเช้าไม่มาก็ตามบ่ายได้เลยนะจ๊ะ แต่ถ้ามาแล้วก็ไม่ต้องตามก็ได้นะจ๊ะ บางทีแนวทางก็ไม่มาเนาะ แต่บางทีก็มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ เพราะว่าให้เด่น2ตัว ถ้าตัวใดตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งยังอยู่ อาจจะมาบ่ายก็ได้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ฟังคำเตือนกันสักนิดนะจ๊ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความลุ้นนะคะ ชมอย่างมีสตินะคะ ก็ไปรับชมรับฟังแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะ กับนิเคอินะคะ เช้ากับบ่ายนะจ๊ะ ก็ ปังทุกวันนะคะ นิเคอิ ก็ต้องยอมเหมือนกันนะคะ มาทุกวันจริงๆ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆมั้งเนาะ ยีนก็จำไม่ได้แล้ว วันที่9ใช่ไหม วันที่9วันที่9มา82ตรงๆนะ0ก็มานะมาตัววิ่งนะคะ รอบบ่ายเช้ามา82ตัวนี้นะคะ วันที่9เนาะนี่วันที่8วันที่8ก็ ตัวเด่นมาหมดเลย รอบเช้ามาตัววิ่งนะคะ มาตัววิ่ง2เนาะรอบบ่ายมา03เจาะให้30แล้วก็92 29เขาวิ่งรูดนะจ๊ะ ตัวเด่นมาหมดเลย วิ่งตัวไหน รูดตัวไหนก็ได้นะคะ รูด2ได้2รูด3ได้3นะจ๊ะ วันที่8เนาะ9 8ก็วันที่7นะคะ อันนี้วันที่7 82เช้า82นะคะ เต็มเต็ม อันนี้วันที่6นะคะ วันที่6ก็รอบเช้า18ตัวเด่นมาหมดเลย รอบบ่ายมาเด้งนะคะ21ตัวเด่น2ตัวแล้วก็02 20วันที่9วันที่8วันที่7วันที่6 4วัน วันที่6อันนี้วันที่5นะคะให้ดูย้อนหลังเนาะดูว่ายีนพูดจริงหรือเปล่าเนาะว่าปังทุกวันจริงหรือ โม้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เลยเอามาให้ดูนะคะ ก็มาจริงนะ นี่วันที่5เนาะ ตัวเด่นมาหมดเลย1นี่ก็1นี่ก็2รอบบ่ายมาอีก19นะคะก็เจาะไม่เข้านะคะ19ก็ได้ วันนี้ ได้25คู่เดียว นอกนั้นเข้าวิ่งรูดนะจ๊ะ19เนาะ19เข้าวิ่งรูดนะคะ ก็ มาหลายวันติดกันแล้วเนาะยังไม่หลุดนะคะ บางวันอาจจะเจาะหลุดนะคะแต่ตัวเด่นมาทุกวันจริงๆนะบางทีมาตัววิ่งรูดยินเองก็ไม่สามารถที่จะเจาะ ได้แม่นๆทุกวันเนาะ แต่ตัวเด่นยอมรับนะคะตัวเด่นมาทุกวันจริงๆ ก็มาสรุปวันที่9กันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่12นะคะ ก็ให้เด่น0กับ8นะคะ0มา นะคะมาตัววิ่งรอบบ่ายนะคะ ส่วน8มาเช้า82เต็มๆนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับ ท่านไหนที่โชคดีนะคะกับหุ้นนิเคนะคะ กับนิเครอบเช้ารอบบ่ายยิงก็ ไม่ได้วางให้นะ ก็วางให้รอบเดียวก็จบเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ตามลุ้นต่อในงวดวันที่12กันเลยเนาะ ก็สำหรับท่านไหนที่ยังพลาดนะคะก็รอลุ้นต่อในงวดวันที่12กันเลยนะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ วันที่12เดือน7นะคะ ปี64นะคะนิเคอิ ให้เช้ากับบ่ายเลยนะคะรวมยอดเลยจ้ะเน้น2ตัวบนล่างนะคะ ก็ถ้ามีเวลาเยอะจริงๆก็ถ้าเช้ามาแล้วบ่ายก็อยากตามให้อยู่นะแต่ยินยังไม่มีเวลาพอเนาะก็เอาแค่หอมปากหอมคอได้รอบเช้าแล้วก็ พอนะคะรอลุ้นวันใหม่ดีกว่านะ เด่นนะคะ เด่นวิ่งรูดนะจ๊ะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะจ๊ะวิ่งได้รูดได้นะจ๊ะ ก็ให้เด่น 2 กับ 9 นะคะ ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี 2 0 2 1 2 4 2 5 นะคะ แล้วก็ 2 7 ก็ถ้าวันไหนยีนไม่ได้วางเบิ้ลให้นะคะ ถ้าใครชอบเบิ้ลก็ตามเบิ้ลได้เลยนะจ๊ะ ยีนบอกตรงนี้เลยเนาะ ถ้าวันไหนยีนไม่ได้วางเบิ้ลให้ ถ้าใครชอบเบิ้ลก็เบิ้ล ตามเบิ้ลได้เลยนะ สำหรับเด่น 9 นะคะ 9 ก็จะมี 90 ก็กันไว้ก็ดีนะคะ 91 93 นะคะ 94 แล้วก็ 97 นะคะ ก็บางท่านก็อาจจะว่าเยอะเนาะ ถ้าชอบ 2 ก็ตาม 2 ได้นะคะ วิ่งได้รูดได้ ถ้าชอบ 9 ก็ตาม 9 ได้ วิ่งได้รูดได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าถ้าบางท่านก็อาจจะว่าเยอะเนาะ ตัวเจาะก็ยีนก็เจาะให้ประมาณนี้นะคะ แต่ก่อนยีนเจาะให้เด่นละ 6 คู่ เดี๋ยวนี้ยีนลงมาเหลือ 5 คู่ ก็ แถมให้คู่เด่นคู่หนึ่ง บางวันไม่ได้เจาะอยู่นี่ก็ให้คู่นี้เลยนะคะ 2992 ก็คู่ที่ชอบนะคะ อันนี้คือคู่ที่แอดยีนชอบนะ บางท่านก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ก็ตัวที่แอดยีนชอบก็ไม่ใช่ว่าจะมาทุกคู่นะ ตัวที่ไม่ได้เน้นชอบก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะคะ ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ